สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาพาทำเผาเตาขนมครกที่ซื้อมาใหม่นะคะ ก่อนอื่นเอาเตาไปล้างด้วยซันไลต์สัก 2-3 รอบจนสะอาด แล้วก็เช็ดน้ำมันผึ่งตากแดดไว้นะคะ หลังจากแห้งแล้วก็นำมาเผา โดยการใส่มันหมูก้อนนะคะ หั่นเป็นก้อนๆ ใส่ในหลุมนะคะ มาใส่กัน เพื่อให้เสร็จขั้นตอนนี้แล้วมันก็จะไม่ติดนะคะ บางเจ้าก็บอกว่าให้เทน้ำมันพืชใส่นะคะ เทน้ำมันพืชใส่ให้เต็มหลุมก็ได้ แล้วต้มไป 1 ชั่วโมงนะคะ โดยเปิดไฟอ่อนๆ เตานี้ก็จะไม่ติดอีกต่อไปนะคะ ทำครั้งเดียวหลังจากซื้อมาใหม่ๆ หลังจากนั้นก็ไม่ต้องทำอีกนะคะ ก็จะไม่ติด นี่เราใช้มันหมูเหลือใช้ของเราเอามาทำนะคะ เขาบอกว่ามันหมูนี้ได้ผลมากที่สุดเมื่อเทียบกับน้ำมันพืช ใส่น้ำมันพืชเต็มหลุม บางคนก็บอกยังไม่ได้ผลเท่าที่ควรนะคะ สูตรโบราณบอกให้ใช้ไขมันจากหมูเลย ใส่ให้เต็มหลุม มันจะได้เยิ้มเยิ้มไปตามขอบๆ ด้วยนะคะ ตั้งไฟอ่อนๆ อันนี้ใช้เตาแก๊ส หลังจากนั้นก็เปิดไฟอ่อนๆ ต้มไปหรือเผาไปประมาณ 1 ชั่วโมง เขาบอกให้ใช้ไฟอ่อนๆ นะคะ ใช้ไฟอ่อนๆ อ่อนแล้วยังเอ่ย ใช้ไฟอ่อนๆ นะคะ ระหว่างเผาเตานี้ก็ไปทำอะไรได้เลยนะคะ 1 ชั่วโมง ซึ่งก็นานมาก คิดว่ามันหมูนี้ก็จะค่อยๆ ละลายนะคะ ละลายจนล้นเบ้า แล้วก็คงจะเยิ้มๆ ตามขอบนี้ด้วยนะคะ ดังนั้นขนมครกก็จะไม่ติดในการทำขนมครกครั้งต่อๆ ไปนะคะ อันนี้เป็นวิธีเผาเตาให้ขนมครกไม่ติดแบบโบราณนะคะ ใช้น้ำมันพืชใส่เต็มหลุมก็ได้นะคะ แล้วก็ตั้งไฟอ่อนๆ ไว้เป็นชั่วโมง แล้วก็ไปเททิ้ง แล้วก็เช็ดไขมันออกให้เกลี้ยงนะคะ อันนี้ถ้าครบชั่วโมงแล้ว ก็คงจะนำกลายเป็นแคบหมู หรือมันหมูกรอบหรือไม่นะคะ เอาไปเททิ้งเลย ใครจะกินก็ได้ แต่คงไม่กิน เอาไปทิ้งนะคะ เพื่อสุขภาพไม่กินไขมันมาก หลังจากนั้นก็จะเช็ดไขมันให้แห้ง แล้วก็ทำขนมครกได้ต่อไปก็คงจะไม่ติดนะคะ ตั้งเตาให้ตรง เดี๋ยวน้ำมันจะเอียงหกใส่เตานะคะ แล้วตอนทำขนมครกในแต่ละครั้งเราก็จะมีตุ้มผ้าชุบน้ำมันเช็ดที่เบ้าอีกหนึ่งครั้งนะคะ อันนี้เป็นการเผาเตาขนมครก ขั้นตอนการเผาเตาโดยตรง ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะคะ เผาไปเรื่อยๆ 1 ชั่วโมง โดยใช้ไฟอ่อนๆ นะคะ อันนี้ไฟก็กลางๆ เดี๋ยวหรี่ลงหน่อยก็ได้ เพราะใช้เวลานานนะคะ นี่ไฟอ่อนแล้วนะคะ ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆ ไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ